สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราสมาชิกกลุ่มที่ 5 นะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาเว็บไซต์ เรื่องการทำขนมโดนัทนะคะ วัตถุดิบในการทำขนมโดนัทมีดังนี้ค่ะ แป้งสาลี 5 ถ้วยตวง น้ำตาล 4 ถ้วยตวง นมสด 4 ถ้วยตวง ไข่ 8 ฟอง น้ำมันทานตะวัน 1 ถ้วยตวง ผงฟู 4 ช้อนโต๊ะ วานิลา 2 ช้อนชา เกลือ 2 ช้อนชา และลูกเกดค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนในการทำขนมโดนัทนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำข้าวสาลีนี้มาร่อนนะคะ เป็นจำนวน 2 ครั้งค่ะ นี่นะคะร่อนให้จนหมดค่ะ
แม่น
เราก็ร่อนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะร่อนอีกเป็นครั้งที่2นะคะ นี่นะคะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ ร่อนแป้งทั้ง2ครั้ง และต่อไปนะคะ เราจะนำไข่มาตีนะคะ ตีให้แตกเลยนะคะ หลังจากตีไข่ให้แตกแล้วก็นำนมสดนี้มาเท แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ
เอาน้ำมันหมูใส่มา น้ำมันหมูไปร่อง
เอาสองกันดีกว่า พอก่อน ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมันทานตะวันนะคะ มาผสม ตีให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ค่ะ และหลังจากตีไข่ให้เข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนผสมของแป้งต่อกันนะคะ โดยการนำเอาน้ำตาล วานิลา และผงฟูนะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากส่วนผสมของแป้งเข้ากันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะนำส่วนผสมของไข่มาเทผสมกันกับส่วนของแป้งนะคะ คนให้เข้ากันจนฟองหมดนะคะ สำหรับวิธีการคนนะคะ ให้คนไปทิศทางเดียวกัน ห้ามคนเปลี่ยนทิศทางนะคะ เพราะจะทำให้เกิดฟองแล้วก็ส่วนผสมไม่เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคนแป้งให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เราจะนำแป้งที่พักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เราก็จะมาเทลงในขวดเพื่อที่จะนำไปอบเป็นโดนัทลำดับต่อไปค่ะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการอบโดนัทค่ะ แล้วก็จะใส่ลูกเกดนะคะ ลงไป ให้ครบทุกอันก่อนนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะบีบแป้งลงไปในพิมพ์นะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นก็อบทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูผลงานโดนัทของเรากันนะคะ สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนำไปวาง พักไว้ให้มัน เย็นนะคะ แล้วจึงจะแพ็คใส่ถุงได้ค่ะ ค่ะสำหรับขนมโดนัทของเราในวันนี้ก็เรียบร้อยกันแล้วนะคะ พวกเราสมาชิกกลุ่มที่ 5 ขอขอบพระคุณค่ะ